นี่มาพบกับการเจ็ด Channel
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาซ้อมรถครับ
ซ้อมรถวันนี้เราใช้รถอะไร
ใช้รถ MSX ครับ
MSX คู่ใจใช่ไหมตอนนี้เราไปปลุกชีพมาแล้วใช่ไหม
125 คู่ใจครับ ใช่ครับ
ที่หลับสนิทติดสายหน้าไปนานใช่ไหม
หลั บไป 100 ล้านปีครับ
<laughs> นี่ฮะคู่ใจ
ได้หลับไหล
โอเค
ไป100 ล้านปีครับ
แล้ววันนี้ เราใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดคุชิทานิ
คุชิทานิกับรองเท้าอะไร
กับรองเท้าอัพไอ
อาพายสตาร์คุชิทานิใช่ไหมครับนี่ครับ
ไทสตาร์ ครับ
นี่ตัวนี้ ช่วงนี้ก็สนามใหญ่ปิดแต่
อัพไพสตาร์
เราก็ยังมีพื้นที่ในการซ้อมอยู่เนาะ
ครับ
โอเคเราก็ซ้อมที่โรงเรียนเรา
ชอบนี้จัง
นี่ครับ
อย่าง
มาดูฮะเดี๋ยววันนี้มารีวิวความนิ่มให้ดูแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะฝึก ในเรื่องของเลข8ใช่ไหม
ใช่ครับ
เลข8 แล้วก็ฐานต่างๆเดี๋ยวมาอธิบายให้พี่ๆฟังว่ามันฝึกแล้วมันได้อะไรกันบ้างดีกว่าเนาะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเย้
ไปดูกันเลยไปเลย
ไหนครับ ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
เอาถุงมือ
อ๋อถุงมืออยู่ข้างนอกไม่เหรอ ไหนถุงมือของอะไรครับ
ของ คุจิตานิ
นี่ และนี่ชุดอะไรเอ่ย นี่ครับชุดคุชิทานินะครับสอบถามได้นะครับนี่ครับที่กับบาลิซึทูนะ นี่
นี่มันอันใหม่โถ
อยู่นู้นไม่ใช่เหรอ
อันนี้แหละ อันนี้มันอันใหม่
มั่วเลยมั่วเลย
ยังไม่ได้แกะ เลย
นี่ครับคุชิทานิก็มีถุงมือเด็กแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า คุณภาพเนี่ยมันจะนิ่มแค่ไหน
นิ่มมาก
แต่เราก็เทสไปหลายทีแล้วเนาะนิ่มมาก
100 ล้านปีแล้ว
ไป แต่งตัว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  รถ อ่ะ
รู้สึกเบามาก
ปกคืนชีพมาแล้ว
เบาจัง
เอาไปเร็วไปเร็ว
เลย
ตอนนี้ก็อยู่ในฐาน วนเป็นวงรีนะฮะ นี่ฐานนี้ได้อะไรบ้างนะครับก็เป็นในเรื่องของการใช้คันเร่งนะครับการกะระยะเบรกนะครับการปล่อยเบรกนะครับการจัดท่าทางนะครับการ ใช้เกียร์นะครับใช้เบรกหลังเบรกหน้านะครับ ดูจังหวะครับ นี่ครับ ครับ
มัน
มันไหม
มันครับ
ไม่ได้ซ้อมนานเลย จังหวะจะโคนมันได้เลยฮะ แล้วเป็นไงรองเท้าคูชิทานินิ่มไหม นิ่มมากเลยใช่ไหมไหนดูชิ อันนี้ที่ใส่อยู่เบอร์39ใช่ไหม
เล็กสุดครับ
นี่ฮะดูครับ ดูครับความสวยงามอันนี้เป็น ตัว Supertech นะครับ 7700 นะฮะ Supertech R นะครับเป็นตัวท็อปของตัว Alpine Star นะครับจับมือร่วมกับคุชิทานินะครับในการทำรุ่นเป็น Alpine Star X คุชิทานินะครับจะมีชื่อนี่ครับคุชิทานิเห็นไหมครับ คุชิทานิ Racing นะครับ ไปเลี้ยวขวา ลุย ดูนะครับตอนนี้ก็ขยับไปขี่เป็นฐานเลข8นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับ วอร์มก่อนนะ เลข8เลข8แคบมากใช่ไหม
ยากมาก
มีฝั่งซ้ายขวาบังคับอีกต่างหากใช่ไหม
ครับ
หลุดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
รถไม่ได้เลยครับ
มันยากกว่าเลข8ที่เคยขี่ใช่ไหม <laughs> พื้นที่มันจำกัดนะลูกแต่ตรงนี้มันเรียบกว่าข้างหลังนะ ดีมาก เคยขี่นานเป็นเดือนแล้วไปแล้วครับรถ น่าจะระบบน้ำมันนะ ต้องรื้อมาใหม่ <laughs> โอเคไปทำก่อน
รถมันมีปัญหาครับท่านผู้ชม
อดขี่อีกแล้ว
อดขี่อีกแล้ว
เดี๋ยวเราไปทำใหม่แล้ว
ผ่านมาจากการละลายประมาณไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ
ซ้อมได้
5 นาที
ไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมง โอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน
นี่ก็
บอกพี่ๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องกันพบให้เป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวจะทำคลิปสนุกๆให้ชมกันเนาะวันนี้ก็ซ้อมเลข8ได้อะไรมั่ง
ได้ก็ ยังไงอะ ก็ปรับตัว ไม่ได้ขี่มาเป็นเดือนแล้ว
ครับผม โอเคจังหวะกลับมาแล้วนะ
หลังจาก ฮะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณคุชิเท่านี้
แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณคุณชีธานีแล้วก็รองเท้าอาพาย
เท่มากไปแล้วครับ
มากครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายมาแล้วเข็นรถกลับดีกว่า
สวัสดีครั บบ๊ายบา ย ไปเขียนกลับไป
ไป
เป็นไง ชีวิต
โบอยากจะร้องไห้เป็นภาษามนุษย์ต่างดาวเหลือเกิน
ก็ กำลังขี่สนุกสนุกเลย
ครับ
ฮะ
ใช่
ไปอีกแล้วอีแก สงสัย
อันนี้พวดแล้วพ่ออันนี้พวด
ต้อง รื้อชุดใหญ่ใช่ไหม
อันนี้พวดก่อน
บอกพี่เบลดิบอก MM ไบดิ
MM ไบก็ช่วยได้นะครับช่วยได้เยอะอยู่ให้มันตื่นมาได้ครึ่งชั่วโมง
เอ เอ เอบอกพี่เบลดิพี่เบลทำให้หนูอีกทีสิ
ทำให้ผมอีกทีหน่อยครับ
<laughs> มันต้องรื้อหรือเปล่า
ใช่
อดเลย โอเค ไปอย่างนี้อีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
<laughs> โอ้โหชีวิตน่าสงสารวะ
รถอันน่าทึ่ง
น่าสงสาร พิงไว้ลูกพิงไว้พิงไว้ฮอนด้าพิงลูก พิงดีๆพิงดีๆพิงฮอนด้าพิง เย้ ฮอนด้าพิง